สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบสอง ลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบสอง นะครับก็เป็นเรื่องราวของการบันทึกเรื่องราวของการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ นะครับเรา เข้าใจแล้วก็เราเรียนรู้ถึง แก่น แก่นของสิ่งที่เราเชื่อนะครับนั่นคือ การที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย นะครับการที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยเป็นหัวใจ เป็นสิ่งที่ สิ่งที่สำคัญนะในในชีวิตของเราในฐานะผู้เชื่อนะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าพระองค์ไม่เป็นขึ้นมาจากความตาย พวกเราจะเป็นยังไงครับพวกเราก็เป็นคนที่โง่เขลาที่สุด ใช่ไหมพวกเราก็ไป ไปโบสถ์ไปนมัสการ สิ่งว่างเปล่า เพราะอะไรเพราะว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์ ยัง <laughs> ยังอยู่ในอุโมงค์ก็สิ่งที่เราทำสิ่งที่เรานมัสการสิ่งที่เราเพียรพยายามที่จะกระทำความดีอะไรต่างๆมากมาย ก็เป็นความว่างเปล่า นะนั่นนั่นคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้แต่สิ่งที่เราได้รับจากบทเรียนของการเป็นขึ้นมาจากความตาย สามประการอย่างน้อยนะครับอย่างแรกก็คือว่าเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์พร้อมกับพระเยซูคริสต์ นะครับก็เป็นหัวใจเป็นสิ่งที่เราปรารถนา เป็นสิ่งที่เราต้องการ นะครับ ชีวิตนิรันดร์ก็เป็น อะไรนะเป็น เขาเรียกผลิตผลหลัก <laughs> เป็น สิ่งที่เป็น สิ่งหลัก ที่เราต้องการนะและที่เราที่ได้รับนะครับ ชีวิตนิรันดร์เริ่มต้นที่สิ่งสำคัญก็คือชีวิตนิรันดร์นะครับส่วนการอวยพร ทรัพย์สินเงินทองก็เป็นแค่ แค่ผลพลอยได้นะเป็นผลพลอยได้ นะไม่ไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องสำคัญก็คือชีวิตนิรันดร์ที่เราจะร่วมมีร่วมกันกับพระองค์ นะเพราะฉะนั้นการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ก็จะทำให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์ นะนั่นคือสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่สองก็คือว่าเราจะมีชัยชนะ ร่วมกันกับพระองค์เหนือความบาปและความตาย นะเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือความบาปแล้วก็ความตาย นะความตายของพระองค์ไม่ได้ความตายไม่ได้ไม่สามารถทำอะไรพระองค์ได้ นะพระองค์ อะไรหลุดพ้นจากความตายนะแล้วก็เป็นขึ้นมา มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นประการสุดท้ายเราจะได้รับฤทธิเดชหรือกำลังที่มาจากพระเจ้าอันเนื่องมาจากการที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย นะเราจะมีชีวิตใหม่เราจะได้กำลังใหม่เราจะมีฤทธิเดชที่พระเจ้าให้กับเรา นะเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนั่นคือสิ่งที่เราได้รับ และสิ่งเหล่านี้ก็ยังคงเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะเพราะฉะนั้นการที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายมันส่งผลอะไรมากมายนะไม่ใช่แค่สามอย่างที่เอ่ยขึ้นในเช้าวันนี้แต่ว่าก็มีหลายประการที่ ทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ทำให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิต มีความหวังนะแล้วก็อีกต่างสิ่งต่างๆมากมายที่ตามมาเพราะฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและเราก็มีชีวิตใหม่ ร่วมกันกับพระองค์ ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ